สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับเกมเศรษฐีกันนะครับผม วันนี้ก็อีเวนต์มัน นะครับเดี๋ยวแป๊บสักครู่ จีนะครับ อีเวนต์สุดยอดการรวมแบบจัม นะฮะจำอะไรเนี่ยแหละอ่านไม่ออก การรวมนะดูนะตอนนี้ผมก็สุ่มไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมารวมกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันก่อน ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ นี่ครับ สุดยอดการรวมแบบ Jump Fixed Combination นะฮะ อ่านไม่ค่อยจะออกหรอก นี่นะครับ ก็จะมีภารกิจที่1นะฮะสะสมจี้เครื่องหมายคำถาม5ชิ้นนะฮะ คลาส A นะ รับฟรีอีก1ชิ้นทุกครั้งนะครับ แล้วก็ภารกิจที่2นะครับการรวมแบบ Jump Fixed Combination นะฮะ เงื่อนไขมันนะครับรวมจี้เครื่องราง เครื่องหมายคำถามนะ มันจะเป็นเครื่องหมายคำถาม เลเวล7กับจี้เครื่องรางคลาส A ใบ A คลาสไหน A คลาส A อันไหนก็ได้นะครับ เลเวล7ก็มีโอกาส ก็คือมีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าได้ 100% นะครับ จี้เครื่องรางที่มันมีโอกาสจะได้ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคผมจะลองทำดูนะว่าจะได้ไหม โอเคนะ แต่นี่ก็จบแล้ว มาครับ ลองดู ขอให้ได้นะครับ อ๋อได้มาแล้วครับ นี่นะครับ ก็เป็นการทำอีเวนต์นะฮะ การรวมสำเร็จแล้วโอเคถือว่า พอได้นะครับอีเวนต์นี้ ก็ เดี๋ยวไปดูครับมาอย่าง ฟับฟับฟับอยู่ไหนเนี่ย รางวัลจากการอัปเกรดที่ข้างล่างครับ อ๋อรับไปครับ โอเคนะฮะ อ๋อ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ผมละหามั่วเลย ล่าสุด นี่ครับ ได้มาแล้ว 29% ผมมีอันนี้ละ ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเนี่ย เก็บไว้ แล้วมันจะได้เพชรไหมเนี่ย อ๋อ น่าจะได้รับ 100 เพชรนะครับ ได้เปล่า เดี๋ยวสักครู่ครับ ได้ไหม ได้ไหม ไม่เห็นบอก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มาทำให้ดูกันเฉยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ